หนังสือเสียง วันต่อวันกับพระเยซู เขียนโดยซาร่ายัง แปลโดย มานาวิวัฒน์วิระยะ วันต่อวันกับพระเยซู บทเฝ้าเดี่ยว สามร้อยหกสิบห้า วัน สู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยสันติสุขและการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้า ในทุกๆวันพระเยซูทรงเรียกให้เราเข้ามาหาพระองค์ แต่เราได้ยินพระองค์หรือไม่ บทเฝ้าเดี่ยว สามร้อยหกสิบห้า วันที่เขียนขึ้นจากประสบการณ์ของซาร่ายัง เมื่อเธอเลือกที่จะนั่งลงเงียบๆกับพระเจ้า พร้อมปากกาและกระดาษในมือ ถ้อยคำเหล่านี้เป็นถ้อยคำที่เปี่ยมไปด้วยความรักที่พระเยซูตรัสกับเราในทุกๆวัน หากเพียงแต่เราจะฟังและพร้อมเดินไปกับพระองค์วันต่อวัน เก้า กุมภาพันธ์ จงแสวงหาพักของเราให้มากขึ้นและมากขึ้น แท้จริงแล้ว เจ้าเพิ่งจะเริ่มต้นเดินบนเส้นทางสู่ความสนิทสนมด้วยกันกับเรา นี่ไม่ใช่หนทางที่ง่าย แต่เป็นทางที่น่ายินดีและได้รับสิทธิพิเศษ เช่นเดียวกับการหาขุมทรัพย์ เราเป็นเหมือนขุมทรัพย์ล้ำค่า และความยิ่งใหญ่ของเราก็ส่องแสงระยิบระยับไปตลอดทาง ความยากลำบากก็เป็นส่วนหนึ่งของหนทางนั้น แต่เราได้บรรจงวางความยากลำบากเหล่านั้นให้พอเหมาะกับเจ้า ด้วยความอ่อนโยนก็เกินความเข้าใจของเจ้า ลูกเอ๋ย จงอย่าถอยหนีความเจ็บปวดหรือความทุกข์ยากเลย เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นหนึ่งในบรรดาของขวัญซึ่งเราได้มอบไว้ด้วยความกรุณาจากเรา จงวางใจในเรา อย่ากลัวเลย เพราะเราเป็นกำลังและเป็นบทเพลงของเจ้า จากพระคัมภีร์สดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ แปด สอง โครินธ์บทที่ สี่ ข้อที่ เจ็ด และอิสยาห์บทที่ สิบสอง ข้อที่ สอง เรามาฟังข้อพระคำสำหรับวันที่ เก้า กุมภาพันธ์กันนะคะ จากหนังสือสดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ แปด พระองค์ตรัสแล้วว่า จงหาหน้าของเรา จิตใจของข้าพระองค์ทูลพระองค์ว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์แสวงพระพักตร์ของพระองค์ และสองโครินธ์บทที่ สี่ ข้อที่ เจ็ด ได้กล่าวไว้ว่า แต่ว่าเรามีของมีค่านี้อยู่ในภาชนะดิน เพื่อให้เห็นว่าฤทธิเดชอันเลิศนั้นเป็นของพระเจ้าไม่ได้มาจากตัวเราเอง และจากหนังสืออิสยาห์บทที่ สิบสอง ข้อที่สอง ได้กล่าวไว้ว่า ดูเถิด พระเจ้าเป็นความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะวางใจและไม่กลัว เพราะพระเจ้าทรงเป็นกำลังและบทเพลงของข้าพเจ้า และพระองค์ทรงเป็นความรอดของข้าพเจ้าแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับฟังคลิปเสียงวันต่อวันกับพระเยซูในวันนี้นะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับพี่น้องทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ